ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะมาอัปเดตนะคะสำหรับข่าวดีนะคะของใครนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะคะในเดือนมกราคม 65 นี้นะคะ จะได้เงินอะไรเท่าไหร่กันบ้างนะคะ มาเช็คกันด้วยกันเลยค่ะ มาเช็คด้วยกันเลยค่ะ โดยตั้งแต่เดือนมกราคม 65 เป็นต้นไปนะคะ กรมบัญชีกลางยุติการจ่ายโครงการเพิ่มกำลังซื้อจำนวน 500 บาท ภายหลังจากครม.ได้อนุมัติจ่ายเพิ่มจำนวน 200 บาท ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคม 64 และได้อนุมัติเพิ่มอีก 300 บาท ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 64 และธันวาคม 64 นะคะ โดยไทม์ไลน์ในการโอนเงินในเดือนมกราคมมีดังนี้นะคะ ในวันที่ 1 มกราคมคือวันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ นั่นก็คือวงเงินซื้อสินค้ากลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาท จะได้รับ 300 บาทต่อเดือน กลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาท ก็จะได้รับ 200 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ก็จะมีค่าโดยสารรถบขส 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้าขสมก MRT BTS นะคะ 500 บาทต่อเดือนสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลนะคะ ไทม์ไลน์ต่อมาค่ะในวันที่ 18 มกราคมนะคะ ในวันนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ โดยจะมีเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนนะคะ และเงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยสำหรับผู้ที่ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ไทม์ไลน์ต่อมาค่ะในวันที่ 22 มกราคมนะคะ วันนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกัน และสะสมไปในเดือนถัดไปด้วยนะคะ ก็จะมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน ถึงเดือนกันยายน 65 เลยนะคะจำนวน 800 บาทต่อคนต่อเดือน ของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการนะคะจากซึ่งเพิ่มเข้ามาจาก 800 นะคะเป็น 1,000 บาทก็คือเพิ่มมา 200 นั่นเองนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้เช่นเดียวกัน สะดวกง่ายๆมากเลยนะคะ นี่ก็คือสำหรับนะคะไทม์ไลน์ในการโอนจ่ายเงินของเดือนมกราคมนะคะ ในวันที่ 1 มกราคม อันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ค่ะ ในวันที่ 18 มกราคมนะคะเป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา สามารถกดเป็นเงินสดได้ และวันที่ 22 มกราคมค่ะสามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปนะคะ ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนั่นเองนะคะ ค่ะหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรคะได้เงินแล้วหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมา แต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ